อ๋อมีน้องพลอยมีไหมน้องพลอยมีไหม
พ่อ
เอิ้นน่ะ
พ่อ
เพชร
หนู
อันนี้พลอย
ไม่
อันนี้เพชรเอา
เยี่ยม
แบ่งกันแบ่งกันแบ่งกัน
แม่มาหมุนด้วยกันสิ อ่ะเนี่ยสองคนก็ได้เห็นไหมน่ะ
แล้วที่มันใส่ย้ำเขาอย่างอยู่ในเฮียนเหมือนย้ำอยุดนั่นบ้านสวนบ่ใส่ถอดออก
แบ่งกันสิ เอาโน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 
ไป
เอาเดี๋ยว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 เอาอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
ข้างเลย
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
ไหว
อาร์ตขาตั้งกล้องคือดีแท้
แม่อยากจับหนู
ให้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 คนอื่นเข้าด้วยสิลูกให้คนอื่นเข้าด้วย
นี่ดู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 สิ
เอา
ให้คนอื่นเข้าด้วยกัน
ให้คนอื่นเข้าด้วย
ไหน
อืม
ฮู้
เอาอีกแม่เอาอีก
ฮู้ ฮู้ ฮู้
เอาอีกแม่เอาอีก อีกแม่เอาอีก
แม่เอาอีก
เหรอ หนึ่งสอง หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง หนึ่
หนึ่งสอง
งสอง อู้
เหมือนกันเลยอ่ะ
อู้อู้อู้
จะเหมือนกันไหม
อุ้ยดูดูมีแว่นตาสามคนเลยดูชิ
เหมือนกันค่ะเหมือนกัน ทำบู้เหมือนกันสิหนึ่งสองบู้ว้า
บู
หนึ่งสองบู้
ว้าวแม่เอาไหม
หนึ่งสอง
บู
อู้
แฟนทำเหมือนกับใครไหม
เหมือนกับพลอยไหม
พี่แตนทำเหมือนกับพลอยไหมแตน
ยายไม่เหมือนบู้ยายไม่เหมือนเพชรกับพลอยกับแม่เลยยายทำไม่ได้หรอก ยายหน้าตาไม่เหมือน นั่นไงนั่นไง
โอ้ กำกำอี หนึ่งสองโอ้โหก็เยอะไปเรื่อยๆค่อยๆดีฮอดกำแพงบุญแล้วเดี๋ยวนี้ มันเยอะไป ถอยหลังหน่อยถอยหลังหน่อย
ถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
อ่าให้พลอยให้ให้เพื่อนเขาด้วยน้องเพชร
ไม่
เพชรเพชร อุ้ยอุ้ยมีคนร้องไห้ เอา ใครร้องไห้
เอามาแล้วมาแล้ววางแล้ววางแล้ววางแล้ว เพชรเพชรเพชรวางลูกวางวาง
วางลงวางล วางลง นั่นนั่นนั่นพ่อ
ใครมา
พ่อเพชรอยู่เรื่องหนู
ไปไปแย่งหนูพ่อ
แบ่งด้วยกันแบ่งกันสามคนมีกันสามคน
อุ้ยพ่อเปี้ยเลยนะ
เพชรหนุ่มเหรอ
แบ่งกันก่อน
อุ้ยนั่นพ่อก็มีแว่นตา
โอ้ยพ่อก็มี
อุ้ย
ไปกินข้าวกล่องดีกว่า เล่นกันเลยนะ
เอ้ยพลอยก็มี
เล่นกันเลยนะ
ก็มี
มาเคลียร์ไม่ใช่รอเจ็บไข่เล่น
ฮะ ไม่หนูเจ็บนะ
เอ้า เจมเป็นอะไรคะ
หนูดึง
อ๋อหนูดึง
เพชรเป็นอะไร
เพชรเป็นอะไร
เพชรดึงตา
อ๋อเพชรดึงตา เจ็บไหมล่ะ
อุ้ยนั่นของพลอยมีแล้วแว่นตา
อุ้ยอุ้ยมีสี่คนเลย
ถ้ามีทีกันได้น่ะ
ใช่มีสี่คนเลยน่ะ
อืม
อ่ะร้องเพลงให้ป้าฟังสิ เพลง
ชีเสิร์ฟสิ
สวย
เลิศ
ชี
เอาไหนไหนไปดูแว่นตาหน่อย
ปัง
เอา
อุ้ยนี่ไง
เออ
เอ็นเนี่ย สีเด่นผู้เดียว
พ่อ แม่พ่อหนู
เอาป่ะป่ะป่ะเราเราไปนอนก็ได้ป่ะ
เพชรไม่แบ่งให้หนู
เดี๋ยวเราไปเล่นเอง
นั่น ไม่มีใครเล่นด้วยนะถ้าไม่แบ่งถ้าไม่แบ่งให้คนอื่นไม่แบ่งให้เพื่อนเล่นด้วยแล้วไม่มีคนเล่นด้วยนะ อืมเพราะฉะนั้นเวลามีอะไรเราต้องแบ่งเพื่อนด้วย เห็นไหม แบ่งพี่พลอยด้วยพี่พลอยเล่นด้วยแบ่งแม่ด้วย
ไม่ได้ หรอ
ได้ได้เหมือนกัน เนี่ย แบ่ง จะได้มีเพื่อนเล่น เวลาไปโรงเรียนอย่างเงี้ยมีขนมก็ให้แบ่งแบ่งเพื่อนกินด้วยนะโอเคไหม
พี่
โอเคค่ะ
พี่
อืม กาบน้องเพชรร้องเพลงอะไรนะ กาบกาบกาบ
แม่แม่จะหายไปไหนเนี่ย
จ้า เอายังไงมันตายอยู่นี่ไง
ดู พลอยเป็นรายการตรงกับพี่ มาวิน
แล้วพี่มาวิน
อยากหอมแก้ม
ไปดูหมอลำเหรอ
อุ๊ยอุ๊ย
ไปดูเขาประกวด
พ่อดูเห็นกล้าแม่
เหรอหอมแก้มใครไปดูไปดูไปดูชิ
พ่อ
ทำไมไม่ไปประกวด
ดูน้ำพอก่อน
พ่อดูเห็นกล้า
พ่อหนูหอมแก้มแม่
พ่อ
จ๋า
หนูหอมแก้มแม่ แม่มีใครอยู่ไหม
เอาฟังฟังแม่ถามหนูมีพ่อกี่คน
แม่หนูอยากเล่นตาเป็ดเลยอ่ะ
หนูมีพ่อกี่คน
แม่มีเบ็ด
หนูมีพ่อกี่คน
เอ้าใครตัว
ใครตรวจล่ะ หนูมีพ่อกี่คน
พ่อตรวจ
หนูมีแม่กี่คน
ตาน้ำไหล
พ่อตรวจ
พ่อชื่ออะไร
เราพ่อตรวจ
พ่อชื่ออะไร
พ่อตรวจต้องเชื่อไหมมันเชื่อไม่เป็นพ่อ
ตัวเองแหละตดนี่เขาได้ยินหมด พ่อชื่ออะไรคะ พ่อ
ไม่พูดเล่นเลย
พ่ออะไร พ่อ บอย ซิริ
พลอย
ซิริ
เรียนอยู่ครับ
ตอบดีๆตอบดีๆไหมจะตอบดีๆไหม ตอบดีๆ
พลอยรับแม่
ตอบดีๆแม่ชื่อ
อันนี้
แม่
อันพูดดังๆ
ตอบดีๆเดี๋ยวโดนนะ
น้ำได้อ่ะ
น้ำลายเหลือเต็มแม่เลยเนี่ย ตอบดีๆนะตอบดีๆ
อันนี้อะไรนะเอ้า
ส่งจุ๊บสิ
อะไรอะลูก
นั่นแหละ เอา
แม่
เออ
แม่ชื่ออะไรอะไร
อะไรนะคะ
แม่ แม่
ตอนนี้
หนู หนูเธอจำไม่ได้อ่ะ
เปียกมันหนาว
พูดใหม่สิ
หนูจำไม่ได้
หนูจำไม่ได้จำชื่อใคร จำชื่อแม่เนี่ยนะจำชื่อแม่ไม่ได้เหรอ แม่ชื่อ เด็กหญิง เด็กหญิงอะไร
อ่ะโจโจ
พ่อชื่อเด็กชาย
แม่แม่แม่ชื่อ
ผู้กัน ปุริ
แม่ แม่แม่ชื่อเปิด
อุ้ย
ที่ เปิดดูแล้วแม่ ที่เปิดแม่ ชื่อเปิดให้หนูหน่อย ชื่อเปิด
มีทุงทุงไหม
ไม่มี
หอมไอทิศเผื่อหน่อยครับ
แม่แม่มีถุงถุงค่ะไหม
ทุงทุงอะไรนะ
แม่ชื่ออะไร
ถุงคาโรดา
ทุงทุงฮัลโหลล่ะ
พ่อชื่ออะไร
แม่จะส่งมาดิ้มตามแล้ว
ฮะ
เธอลองดิ้มหลัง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 
ใช่ <laughs> ชื่อบอย
แม่เป็นซอมบี้ แม่เป็นซอมบี้
เพชรทำอะไร
มดกลับแล้วเหรอแอม
กลัวไหมไม่รู้เหมือนกันแกบอกว่าแกจะบิน
เหรอ
ใช่
ได้พิมพ์นะ
ฮะเออพี่มันนวล ฮะนะ พ่อชื่ออะไรนะ
อืม
หนูมีแม่กี่คน
แม่คิดถึง
<laughs> หนูมีแม่กี่คน
แม่คิดถึงกับพ่อแม่
พ่อแม
<laughs> หนู่มีแม่กี่คน
กอดกอดแม่สิ กอดแม่สิ
ไม่ใช่
อ๋อ
กับพ่อจัง
อ้อมกอดพ่อกัน
โอ้ยกอดพ่อด้วย
กอดพ่อกัน
อืมเขาไม่ได้รักคนเดียวเขารักทั้ง
ค่ะ
อืม
พ่ออาบน้ำ
เรื่องอะไรอ่ะ
เหม็นปากพ่อไหม มึงนี่เหม็น
เหม็นปากพ่อไหม
เหม็นปากพ่อมึงนะ
อ่า อืมหมดไปเล่น
อ่ะไปเล่นไปเล่น
เอามาเล่นมาเล่นมาเล่นมา
แม่มาเล่นกับใครไหม
ค่ะแม่เล่นด้วยค่ะ
เออ
เอา เออจังเลย
น้องเพชร น้องเพชรพ่อชื่ออะไร
เออ
พ่อชื่ออะไร
ตาชื่อแล้วค่ะ
อ๋อ
โอ้พ่อชื่อฟ้า
นี่ชื่อไว้นะ
ยังไม่ทันเข้าใจ
ไม่ชื่อเล่นนี่หรอกนี่ใช่
พ่อชื่อบอยซีรี แม่ชื่อแอนออละ
นี่ ดี
อ
อื ม
ม
อ่าพ่อชื่อ
ชื่อดีค่ะ
แม่ชื่อ
ชื่อ
อะไร
ชื่อดีดีค่ะ
เอา
อืมทีนิชัย
แอนอรดี
เอ็นอะไร
แม่ชื่อเด็กหญิง เด็กหญิง
แบะก่อน
ซื้อมาใครซื้อให้เนี่ย ซื้อมาจากไหนคะ อันนี้คืออย่าง
หนาวอยู่ที่มื้อนี้เนาะ
ที่บ้านเขาหนาวใช่ไหมเดี๋ยวขี่รถมอเตอร์ไซค์
มันคืออะไรอ่ะ ดูสิสองยายดูสิ
พายุก็ว่าพายุเข้ามันน่าจะเข้าไปลง
แม่
คะ
คนละ
มื้อคืนเขาว่าคนบ่หลายแม่นบ่
อืม
ถามหลวงพ่อหลวงพ่อว่าได้หกพันเจ็ดร้อยคน มันกลายสามแสนสอง
ชื่อวัดอะไรนะ
วัดนิคมพัฒนาราม
จะว่าแต่
เขากับเคยสื่อเคยไปด้วยเนาะ
ไปตะกี้เพิ่นเอิ้นเอาแตะปฐมกันแล้ว
มา เอายายมึงเจ้าอยากไล่บ่ <laughs> ยายมึงขันเจ้าได้ยินเสียงอันนี้มึงเจ้าก็อดเอาเด้อมันอยากไล่จังหน่อยแต่ข่อยก็อยากไล่เนี่ยก็บ่ไหวดัน เบิดมือ
เรียนแนวใหม่ไปเรื่อยๆสูจะแม่นบ่อึดบ่อยากเนาะ เพชรพลอย
แม่
เป็นบ่อึดแนวเล่นผู้คนซื้อมาให้
แม่อะไรอยู่
ซื้อมาให้เต็ม
ข้างใน
เล่นวายแล้วก็
แม่ แม่อะไรอยู่ข้างในล่ะ
ตุ๊กตาดอนซีแดไปแจกคนได้จ้าเดี๋ยวนี้
แม่แม่ แม่แม่แม่อะไรอยู่ข้างในอ่ะ
จ้ะ ไหน
นี่นะมี
อุ้ยมันแกะไม่ได้หรอก สิหน่อยเขาแกะเลย
แกะไม่ได้อ่ะ
นี่ไงความ
แม่ปิดเสียงได้ไหม อืมเงียบมากเลย
แต่ถ้าอยู่ปกติแล้ว หนาวแค่ละของไทย
พ่อนอนอยู่
อ๋อพ่อนอนอยู่นะอย่าเสียงดังนะ
โอ้ยตื่นแล้ว
เอ้าพ่อตื่น
เสียงดังทำไม พ่อตื่นเลยเห็นไหม
แม่ แม่เสียงดัง
เอา ใครเสียงดัง
<laughs> น้องเพชรก็เป็นคนจังซี่วะ
พี่เสียงดัง
ใครเสียงดัง
พ่อเสียงดัง
แม่เหรอ
ไม่กินดัง
ทำโทษไหม แม่ขอผิดแม่ขอโทษค่ะ แม่ขอผิด
แม่ถ้านอนเลย
พ่อนอนเลย
นี่ไหนมันมุมแบบนี้ไหนแม่
อ่ะเอามากล่อมพ่อนอนสิกล่อมพ่อเสร็จนะ
ตบตบตูดด้วยนะตบตูด
ตบตบมาตบตูดพ่อเร็ว
ตบตูดพ่อ
เอาแม่ตบตูดพ่อเหรอ
เอา ให้แม่ตบเหรอ
ไม่ให้แม่ตบตูด
อ๋อทำไมล่ะพลอยทำไมไม่
แม่ แม่แม่หนูหมุนหมุนได้มันหมุนแบบนี้
เออมันหมุนได้เหรอ
เนี่ยแม่มีข้างใน
คือแกได้บัดนี้เพชร เอา
จีดื้อเนาะ จอมแก่น
แม่มันแกะได้อ่ะ
แม
อื่ ม ไปได้สำเนียงอันกาญจนบุรี
เอา
แม่ น้องอื่น
พี่น้องยุคสุพรรณติ <laughs> เพชร
โอ้ my god
<laughs> โอ้ my god
ไม่เจ็บไหม โอ้ my god
Oh my god
โอ้ my god พ่อ
ทำทำหน้าด้วย Oh my god
โอ้ my god
ทำไงทำไงมือ
เออ
Oh my god
โอ้ my god
เอออ่ะน้องพลอยทำสิ Oh my god ดิ พลอยทำสิ
โอ้ my god
อืม
ให้ทำมือได้อย่างเงี้ย Oh my god
<laughs>
แม่พ่อเจ็บหัว
ก็เจ็บสิมันชนน่ะเห็นไหม
โอ้ยเจ็บ อืม
<laughs> สวยเนาะ
ยิ้มสวยน้องน้องพลอยยิ้มน่ารัก
เออ
เหมือน
น้องเพชรยิ้มหวานน้องพลอยยิ้มน่ารัก เนาะอืม
เราเรียกพ่อ
พ่อเอาแชมพูมาขายพ่อ
แม่
อืม
อุ้ย
แม่จัดการเลย
มือแรงสิขายเลย
แม่จัดการเลยจัดการใคร
กับทำผ้า
เหรอให้แม่ทำไง
พ่อจริง ไม่ทำหยิบค่ะ
ให้แม่ทำไง
มาตบตูดพ่อหน่อยพ่อนอนไม่หลับเนี่ย
จีจี โอ้โห
พ่อนอนไม่หลับเนี่ยมาตบตบหน่อย
โอ้ยจะว่าเสียงอหย่างเป็นอหย่าง
ผ่อนหน่อย
ถึงนี่หนัง
มันจะติดคอนี่แม่ว่าไม่ต้องกินหรอกไม่ให้กิน
อืม
เนาะ
มันเป็นแบบนี้
มันเป็นมันจะติดคอนะพ่อ
อืม
เนาะพี่พลอย
มันนั่งออกได้
มันเอาออกไม่ได้ เถียงเราผมดิ
มัน ออกได้
เอาออกไม่ได้
ออกได้
ออกไม่ได้
ออกได้
เชื่อแม่ เดี๋ยวถ้าเกิดมันติดคอแล้วต้องไปหาป้าหมอนะนี่ที่โรงพยาบาลนะ แล้วป้าหมอก็จะแบบเขย่าเขย่าอย่างเงี้ยให้ออกอ้าปากด้วยเอออย่างเงี้ย
พ่อยอนดูอย่าเสียงดัง
เอาพ่อนอนอยู่อย่าเสียงดังพอ บอกป้าด้วย บอกป้า
เอ้ามันหลุด
อ่ะ มันอยู่ตรงไหนอะลุง
นี่
อ๋อมันอยู่ในนี้ ซื้ออีกตีเนียนย้ายมาขึ้นนี่
เอาซื้อไปนู่นที่บันมอขอต้น
โอ้ตีทั้งปนเอามาให้อีกนะวิธีอีก
เอาหน้าเวทีหนึ่ง เอาตังค์
ตี
ลุงวิทย์ก็เลย
วายเป็นไร
หน้าเวทีก็ให้ เยอะอยู่
ถูก มีคนแอบกิน
พ่อ พ่อ เป็นคนกินกับคุณ
<laughs> ฟองพอ
พ่อเป็นคนกินคนกินคนกินกุ๊กกา
เหรอกินอะไร พี่พลอยพ่อพี่พลอยแอบกิน
พ่อพี่ไว้แอบกิน
<laughs>
เออ
เออ
แม่บุกพ่อรู้ที
ให้แม่ปลุกเหรอ
แม่ปู
อ๋อพ่อนอนอ่ะ
ทำไมดีล่ะ
เอ้ยทำไงดีล่ะ
นี่
ทำไงดีล่ะ
เอ๊ะตีแค่นี้ไหน
หน้าตาเป็นตาสั่งบ่ได้ยัง
แม่ แม่ตีให้หนูหน่อย
ตีใคร
ตีพ่อ
วาย พ่อไม่ได้ทำอะไรเนาะ
พ่อหยิบ พ่อหยิบแก้มหนู
หรอ
พ่อหยิบตรงนี้
พ่อ พ่อหยิกแขนหนูด้วยเหรอ
พ่อหยิบตรงหน้า
อดหยิกตรงนี้ด้วยหยิกหน้าด้วย เดา
พ่อตีพ่อเลย
แม่ จึงเจาจริงจริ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 ง ติดเพชร
โอ้ย
ใครจะแกะพัสดุช่วยแม่นะ
พ่อย
พ่อยเหรอเก่งมากเลยพี่เพชรแกะช่วยไหมคะ
เอา
เอามีคนแอบกินแล้วเนี่ย
รับไว้เลย
เอาให้ชิม
ต้นก้อนก่อน
นี่ย้ายไปก่อนนักไปก่อนนี่มันกัดใจ
อ๋อมันกัดได้
แม่พี่วารุณอะไรแบบแม่
ที่เพชร
แม่แจน
พี่รจนา
แม่แม่พี่วารุณอะไรอ่ะ
ไหน อ๋อขาพี่พลอยเป็นรอยนี่ไงลูกรอยผมนี่ไง ถ้าเรานั่งนานๆมันก็จะเป็นรอย นี่ ขาพี่พลอยเป็นอะไรน้องเพชรเป็นไหม นี่ไงน้องเพชรเป็นตรงนี้นี่
แม่ขอหน่อย
ร้องเพลงให้ฟังก่อน
ช่วย หาลากผีบัง
อืม
เฮ้ยถ้าเกิดจะ
กุหลาบกุหลาบ
ฮะ งูดา
ปู
ตอเลิกหาไหมหาไก่ช้ำไปจะเกิดหัวใจชีวิต
ไปกัน
ให้ฮัก
ไปช่วยกับพ่อจ๋าแม่จ๋า
แล้วนอนก็โดน เท อ่ะ
พ่อนอนอยู่
โอเคค่ะ
<laughs> พ่อนอนอยู่เขาบอก
มันลูก
ไหน
มัน
น้องเพชร น้องเพชรร้องเพลงเปลี่ยนให้แม่ฟังดิเปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นเครื่องเป็นได
เอ้ยของได้ ของน้องได้
ว้า
เอ้ยทิดเพชร โทรมา
อะไรจะจะมีอาย
ดูอา เออเก่งแท้บ่
เราจะจำไม่ได้จะมีคนนู้นจะมีจะ
<laughs>
แม่ไปจำได้
เหรอพลอยร้องได้ไหมเนี่ย
แม่ขอหน่อย
เอาเพลงไหนอีก
เอาคิวลูกชิ้น
เอาเพลงไหนอีกนะ อ๋อนี่น้องเพชรโชว์มายากลอยู่นะคะ อ่าโชว์โชว์โชว์โอม จงเป็น อบ
อบ
อบร้องไง
เออ
วะ เพื่อขนม <laughs> เพลงอย่างอีกเนาะ
ขอหน่อยไม่หนู
เฮาเป็นแค่เพื่อน
หลายครอบครัว
แต่บ่ฮอด
แ
แฟน
ม่ค่ะมึงเถอะให้จุฟ้า
อย่าร้องหรอก
หาแม่
เบบี้เกิร์ลร้องไง
เบบี้เกิร์ล
In the baby
น้องอีพอกิน
พี่พลอย ร้องเพลงคิดฮอดหลายของพ่อบอยหน่อย คิดฮอดหลาย
ข้างได้ถ้าฝึกมาเป็นแบบ
ฮะ
คิดข้างได้
คิดฮอดหลายอ้ายนั่นคิดฮอดหลาย นอนมือกายหน้าผากทั้งคืน พ่อพ่อหล่อไหม
พ่อหล่อ
หรอ หล่อที่สุดไหม
พ่อเหนื่อย
อ๋อพ่อดุไหม
พ่อไม่ดุ
หรอ
พ่อนอน
อ๋อหนูกลัวพ่อไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัวพลอยกลัวพ่อไหม
ไม่กลัว
หรอกลัวแม่ไหม
ไม่กลัว
จริงเหรอ กลัวยายแตนไหม
ไม่กลัว
กลัวตาเล่ไหม
ไม่กลัว
เอา พลอยกลัวอะไร
พลอย
กลัวงูไหม
งู
อ๋อกลัวจระเข้ไหม
กลัวไม่เลียวไหม
มันหก
พลอยกลัวไม่เลียวไหม
ไม่แต่แม่ไม่มี
พลอยกลัวไม้เรียวไหม
ไม่ไม่ไม่
ไม้เรียวกลัวไหม ตีเปียะถ้าแม่ตีเปียะกลัวไหม
กลัว ไม่กลัว
อ้าว
ไม่กลัว
เหรอ
หมูไม่กลัวพลอยไม่กลัวเพชรไม่กลัว
ป้า
บ้าไม่กลัวใครเลยเหรอ
พื้นทอดใจกันทั้งค่ะ
ถึงกินอะไร
คิดฮอดหลายอายน้อง
ถามจริง ถามพลอยสวยไหมคะ พลอยสวยไหมคะ โตขึ้นพลอยจะเป็นอะไร
เป็นเป็น โอมมือดีเพียงแม่ไปอบ
ให้แม่เป็นอบเหรอ
อมไม่เคยอมเพียงไม่กินอบ
อ๋อให้แม่เป็นอบอีกแล้วเหรอให้แม่เป็นนางฟ้าไม่ได้เหรอ
บอกว่ากินมะเขือเทศ
อมไม่เคยเคยอมเพียงไม่เป็นกบ
อบ
ไม่เป็นฟองฟ้า
นางฟ้าสวยมากแม่ใส่กระโปรงสวยๆยาวๆเลย
หนูใส่กระต่าย
ฮะ
ใส่กระต่าย
อะไรนะ
ใส่กระต่าย อมเพียงให้ชุด ผี
ผี
พี่บอพี่บอพี่บอคนคนร้องเพลงถึงเขาไกลก่อน
อันที่ฮอแล้วก่อนจะเอาขนม
ขึ้นห้าใจขึ้นห้าใจ
เออ
ลองก็คอย
หน้าผาก
ใจ เยอะ
ทั้งคืนฮอดเลย
ขึ้นห้าใจ
อืม อ่าพี่พลอยต้องร้องเพลงก่อนไม่งั้นไม่ได้กินนะ อ่าน้องเพชรร้อง
ขึ้นห้าใจขึ้นห้าใจ เจอเจอ
เอาเฮงเฮง
เพียงนั้น
อืม เฮงเบิ่งเฮงงาม เอาเพลงไงเพลง
เพียงแรง
เออเอาเพลงนี้ด้วยใต้ต้น
ตาแบยิงห้าตาแดงขึ้น
เออ
โอ้นี่
นี่
นำ
คำหอน คิดถึงคำบอน
แม่เป็นฟ้า
เย้
พี่แกงนางฟ้า
นางฟ้าสวยไหม
นางฟ้าที่เก่งโปก
นางฟ้าสวยไหม
คือคือคือองค์เพียงนางเป็นแม่ยิงฟ้า แม่เป็นแม่นางฟ้าแล้ว
เย้นาง
อุ้ย นางฟ้า
อ๋อ